สวัสดีจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อจ้า ตอนเช้านี้น้องบัวไปเปิดหมวกที่วัดท่ากระบือเช่นเคยเด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ของฝากของต้อนจากลุงป้ามาหลายอย่างเลยจ้า มีทั้งน้องบัวซื้อเองแล้วก็เพิ่นให้มาเด้อจ้า อย่างแรกที่ได้มาเลยก็คือบักม่วงจ้ะ เป็นบักม่วงแรดจ้ะ ได้หลายเลยนี่จ้ะ ลอง อู้ หลายหลายจ้ะนี่ อืม ต่อไป มักขนุนจ้ะ บักมี่ <laughs> เพิ่นเอามาให้ฮอดหม้องน้องบัวเปิดหมวกเลยจ้ะ น้องบัวเปิดหมวกอยู่เพิ่นย่างเอามาให้นี่ บักหลายเลย นี่ นี่ไก่ทอด นักเก็ต แล้วก็ลูกชิ้นทอดจ้ะ อันนี้เพิ่นเอามาให้คือกัน ต่อไปเมี่ยงคำจ้ะ อันนี้จักใบหยังเต็มเลย มีใบ ใบชะพูกับใบหยังก็แม่
ใบชะมวง
ใบชะม่วง เมี่ยงคำจ้ะ น้องบัวเคยกินเทื่อเดียวนี่ สิลองกินเบิ่งอีกเทื่อนึงนะจ้ะ เปียกปูนขนมไทย <laughs> เพิ่นเอามาให้คือกัน ต่อไป หึ ยำแหนมจ้ะ อันนี้น้องบัวซื้อมาเองเด้อจ้ะ แม่กับน้องบัวอยากกินจ้ะ ต่อไป อืม อือผักบุ้ง <laughs> น้ำกระถิน ผักบุ้งจ้ะ อันบักใหญ่เลย เสื้อบ่จ้ะนี่แค่ยี่สิบบาทเองเด้อจ้ะ อืม มาอุดหนุนเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะนี่ ลุงป้าอยู่นี่เพิ่นใจดีแฮงจ้ะ แล้วก็ตลาดรุ่งประชารัฐอยู่หน้าวัดท่ากระบือเด้อจ้ะ เข้าไปตรงแพริมน้ำจ้ะ แพอากาศเย็นเย็นจ้ะ แล้วก็ของถือของดีๆหลายอย่างเลยเด้อจ้ะ ไปหลายๆเด้อจ้ะ ไปไปให้กำลังใจลุงบัวนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย